สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ พาเพื่อนๆมาชม น้ำตกนะครับ พามาชมความร่มรื่นนะครับ น้ำตกครับ มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับด้านล่าง สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ก็มาดูน้ำตกก่อนนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ดูครับ เห็นน้ำตกเห็นน้ำ แล้วก็สดชื่นนะครับผม ส่งกำลังใจให้เพื่อนทุกท่านนะครับ พาเพื่อนมาดูน้ำตกนะครับวันนี้นะครับ ดูครับ เดินเข้าไปใกล้ๆนะฟังเสียงน้ำตกครับ ดูครับฟังเสียงน้ำตกครับเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมแบบ360องศาไปเลยนะครับ ดูครับ ทำสวนได้ดีมากๆเลยนะครับ เดินมาตรงนี้ ก็เป็นต้นไม้ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เห็นน้ำตกแล้วสดชื่นมากๆนะครับผม นี่ครับน้ำตก ทำระบบน้ำได้ดีมากๆนะครับ น้ำใสกิ๊กเลย สวยมากๆเลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมเอาภาพบรรยากาศน้ำตก มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจากเพจเล็กๆบ่าวทองบ้านนาครับผมสวัสดีครับ